เรารู้จักเราเห็นอาจารย์นิเวศน์เนี่ยมานาน สมัยที่เราสนใจเรื่องหุ้น
สวัสดีครับ ผมนิเวศน์ เหมวชิรวรากรครับ
เพียงแค่การกดสนใจโฆษณาที่ปรากฏขึ้นบนฟีด Facebook ของผู้เสียหายรายหนึ่งนะคะ ก็ทำให้ตัวเขานั้นต้องตกลงไปอยู่ในวงจรของมิจฉาชีพ ที่แอบอ้างเป็นดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร และมาชวนให้ผู้เสียหายรายนี้เข้าลงทุนอย่างแยบยลจนสูญเงินรวมกว่า ห้า ล้านบาท และนี่จึงเป็นสาเหตุสำคัญที่ลงทุนแมนต้องทำซีรีส์ Investor Parasite ปรสิตนักลงทุนขึ้นมา เพื่อให้ทุกคนเห็นว่าในแวดวงการลงทุนทุกวันนี้ไม่ได้มีแค่นักลงทุนอย่างเราๆเท่านั้น แต่ยังมีบรรดาปรสิตที่แฝงตัวอยู่ในวงการการลงทุน โดยแอบอ้างการเป็นนักลงทุนชื่อดัง ซึ่งเราไม่อาจรู้เลยว่าเหตุการณ์เหล่านี้วันหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับพวกเราก็ได้เช่นกัน ถ้าคุณอายุ เจ็ดสิบ คุณคิดว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่คะ สำหรับคุณอาท่านนี้นะคะกำลังเริ่มต้นที่จะเรียนรู้เรื่องการลงทุน เพื่อที่จะต่อยอดเงินเก็บที่มีเอาไว้ใช้อย่างสบายในยามเกษียณแล้ว
คือมีความรู้สึกว่าอะไรเลยมันก็แพงไปหมดนะ เอ๊ะ ถ้าเกิดฉันอายุยืนขึ้นมาเนี่ย เงินหมดก่อนตายเนี่ยมันจะเศร้าไหมเนี่ยไม่อยากนึกถึงเลย แล้วก็เราก็คิดอยู่แล้วว่าเราไม่หวังที่จะพึ่งใครนะ เราก็หันมามองเงินเราอะไรอย่างเงี้ย เราไม่มีโอกาสหรอกสมัยก่อนบอกว่าคนจนเล่นหวยคนรวยถึงจะเล่นหุ้นใช่ไหม มันมาคิดก็เป็นเพราะว่าพอเรามีเงินออมนี่แหละ
ซึ่งสถานการณ์นี้เองนะคะที่ได้กลายเป็นช่องว่างให้ปรสิตนักลงทุนนั้นเข้ามาในชีวิตของคุณอาโดยไม่ทันได้ระวังตัว ผ่านโซเชียลมีเดียที่คุณอานั้นใช้อยู่ทุกวัน แล้วก็หวังจะใช้เป็นช่องทางในการหาความรู้เกี่ยวกับการลงทุนเพิ่มเติม
หลอกลงทุนผ่านระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยหนึ่งในสี่ของความเสียหายทั้งหมดนะครับตกปีหนึ่งเกือบประมาณหมื่นล้านเฉพาะหลอกลงทุนนะครับแนวโน้ม เพิ่มขึ้นปีที่แล้วเนี่ยรับแจ้งอยู่ประมาณวันละเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยแต่ปัจจุบันเนี่ยพันเคสต่อวันแล้วนะครับและความเสียหายก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะหลอกลงทุนเนี่ย คนร้ายนิยมมากนะฮะแล้วเขาก็จะใช้เทคนิควิธีการที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆเพื่อจูงใจให้คนมาลงทุนนะฮะเพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีความเชื่อว่าใช้เงินทำงานสบายยามแก่นะครับก็จะเอาเงินไปลงทุนซื้อหุ้นอะไรเงี้ยก็ฝากเตือนตรงนี้อันตรายมากเพราะว่าคดีล่าสุดที่เรารับแจ้งมาเนี่ย เสียหายไปสามร้อยล้าน
หลังจากได้เห็นไลน์ดอกเตอร์นิเวศตรงหน้า บทสนทนาก็เกิดขึ้น
สวัสดีครับ ผมนิเวศน์ เหมวชิรวรากรครับ
ปรายาคืออีกหนึ่งตัวละครสำคัญของเรื่องนี้ เริ่มตั้งแต่ส่งหนังสือเด็กวัดดอนไปถึงบ้าน เพื่อให้คุณอาท่านนี้เชื่อใจ สอนเปิดบัญชีหุ้นอย่างละเอียดราวกับจับมือทำ รวมไปถึงพาเข้ากลุ่มไลน์ที่มีสมาชิกมากกว่า สามสิบ คน เพื่อที่จะแชร์ความรู้เรื่องการลงทุนและโน้มน้าวให้เกิดการลงทุนจริง
เขาบอกเลยไม่มีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยแนะนำหุ้นให้ด้วยหุ้นที่แบบว่าจะได้กำไรแน่นอนอะไรเงี้ยเขาแนะนำ
ข้อมูลที่ถูกนำมาให้ความรู้ในกลุ่มไลน์ล้วนเป็นข้อมูลจริงที่เผยแพร่ตามสื่อต่างๆที่ถูกหยิบมาใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างความน่าเชื่อถือ หลังจากติดตามเหตุการณ์ในกลุ่มไลน์มาได้สักพัก คุณอาก็เริ่มเชื่อมั่นว่าการลงทุนเหล่านี้สามารถสร้างผลตอบแทนที่คาดหวังได้จริงๆ ซึ่งการลงทุนครั้งนี้นะคะถูกเรียกว่าเป็นการลงทุนระดับสถาบัน ซึ่งเป็นการลงทุนในหุ้นฮ่องกง และการลงทุนแบบนี้นะคะก็ถูกย้ำว่าต้องเก็บไว้เป็นความลับเท่านั้นเพราะเป็นการซื้อขายที่เกิดขึ้นได้โดยนักลงทุนสถาบันเท่านั้นเช่นกัน และโอกาสสำเร็จจากการลงทุนเหล่านี้ก็แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลายคนอาจคิดว่าการหลอกลงทุนนั้นมีแค่การชักชวนและเหยื่อก็โอนเงินให้ แต่จริงๆแล้วเคสนี้มีความซับซ้อนมากกว่านั้น การลงทุนในเคสนี้นะคะผู้ลงทุนต้องเริ่มต้นด้วยการขอโควต้าก่อนการลงทุนในทุกครั้งค่ะเพื่อเป็นการกระตุ้นนะคะให้ผู้เสียหายนั้นเร่งตกลงตามเงื่อนไขแล้วก็รีบโอนเงินไปเพื่อคว้าโอกาสรวยเอาไว้ให้ได้ หลังจากได้โควต้ามาแล้วนะคะก็ต้องติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าค่ะเพื่อทำการโอนเงินเข้าบัญชีในพอร์ตของคุณอาเองนะคะซึ่งเงินส่วนนี้เนี่ยนะคะก็ถูกอ้างว่าต้องเอาไปแปลงนะคะเป็นสกุลเงินดอลลาร์ฮ่องกงเพื่อที่จะเอาเข้าไปอยู่ในบัญชีการซื้อขายในแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Maple Field หลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็ให้รอสัญญาณในการเข้าซื้อหุ้นซึ่งดอกเตอร์นิเวศตัวปลอมเนี่ยจะแจ้งในกลุ่ม ไลน์ อีกครั้งหนึ่ง
แล้วยิ่งตอนแรกๆนะพาไปเทรดหุ้นแล้วได้กำไรนะอู้ยิ่งชื่นชมกันใหญ่เลยทั้งกลุ่มแหละนะชื่นชมอาจารย์อู้สารพัดอะไรกันหมดนะ
ดูเหมือนว่าการลงทุนครั้งนี้จะเป็นไปได้ด้วยดีเพราะสามารถทำกำไรได้ตลอดบวกกับคำกล่าวอ้างที่น่าเชื่อถือโดยบอกว่าการลงทุนครั้งนี้เป็นการลงทุนแบบใช้ leverage คำว่า leverage นั้นนะคะก็คืออัตราทดค่ะ นั่นหมายความว่าเราเนี่ยใส่เงินทุนลงไปน้อย แต่สามารถทำกำไรได้มหาศาลนะคะคำนี้ส่วนใหญ่เราจะพบได้ในการลงทุนใน forex หรือว่า foreign exchange ซึ่งเป็นการลงทุนในอัตราแลกเปลี่ยนค่ะ อัตราแลกเปลี่ยนเหล่านี้นะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงในราคาเนี่ยค่อนข้างน้อย แต่ถ้าเรา leverage ที่ร้อยเท่า นั่นหมายความว่าแค่อัตราแลกเปลี่ยนนั้นเปลี่ยนแปลงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็จะได้กำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันทีดังนั้นนะคะการที่มิจฉาชีพบอกว่าเป็นการลงทุนแบบ leverage นั้นก็ดูน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น เพราะมันสอดคล้องค่ะ ที่คุณอาท่านนี้ใส่เงินลงไปประมาณ ห้า ล้านกว่าบาท แต่ได้ผลตอบแทนคืนกลับมาเนี่ยประมาณ สองล้านห้าแสนกว่าบาทนะคะ สามารถทำกำไรได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลาไม่ถึงครึ่งเดือนกับการลงทุนแค่ สี่ ครั้งเท่านั้นเองโดยการลงทุนทั้งหมดนะคะจะเป็นการทำตามคำแนะนำทุกขั้นตอนอย่างละเอียดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการกรอกชื่อหุ้นที่จะเข้าซื้อ รวมไปถึงการกรอกจำนวนหุ้นที่จะเข้าซื้อนะคะ ซึ่งชื่อหุ้นที่บอกให้ผู้เสียหายเข้าซื้อนั้น เป็นหุ้นที่มีทริกเกอร์ตรงกับหุ้นฮ่องกงที่มีการจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงจริงๆนะคะ และราคาที่นำมาอ้างอิงก็เป็นราคาจริงที่มีการเคลื่อนไหวในกระดาน เพียงแค่ว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยนะคะเป็นหุ้นที่มีปริมาณการซื้อขายที่ค่อนข้างต่ำมากในแต่ละวัน โดยเราสันนิษฐานนะคะว่ามิจฉาชีพนั้นใช้วิธีนี้นะคะเพื่อที่จะสร้างความน่าเชื่อถือค่ะว่าเงินของเหยื่อผู้เสียหายนั้นได้ถูกนำไปลงทุนในหุ้นฮ่องกงนั้นจริงๆนะคะเพียงแค่ว่าราคาเป้าหมายที่ใช้มาหลอกล่อให้กับผู้เสียหายคิดว่าจะไปขายทำกำไรได้นั้นเนี่ยนะคะน่าจะเกิดจากมิจฉาชีพใช้เงินทุนส่วนหนึ่งนะคะไปไล่ซื้อหุ้นนี้ที่มีสภาพคล่องต่ำอยู่แล้วและทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของราคาจนเป็นที่มาที่ทำให้เหยื่อผู้เสียหายนั้นเชื่อมั่นว่าเป็นการลงทุนในหุ้นฮ่องกงของจริง แต่สุดท้ายสิ่งที่ดูเหมือนจะได้มาง่ายๆกลับไม่ง่ายอย่างที่คิด
ฝ่ายบริการลูกค้าก็ขึ้นวิ่ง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  เนี่ย มีการตรวจสอบมีการบิดเบือนราคาหุ้นอะไรพวกนี้นะ ก็โดนกันเป็นแถวไปหมดเลยได้ขึ้นหมดเลยต้องมีการสอบสวนแล้วต้องจ่ายค่าปรับระงับการ ปิดบัญชี ก็เลยทำให้เราแบบอะไรวะงงไปหมดเลย แต่คนอื่นนะเขาบอกว่า โดนมาแล้วสองครั้งแต่ถ้าคิดถึงกำไรแล้วอะกำไรมันเกินคุ้ม อุ้ยเราก็อ้อนวอนเข้าไปนะทั้งผู้ช่วยทั้งอาจารย์นั่นแหละนะเพื่อที่ว่าจะขอความช่วยเหลือว่าให้เราไปทำธุรกรรมต่อหน้าก็ได้อะไรเงี้ยให้เขาจ่ายค่าปรับอะไรนี่ให้เราอะ
และนั่นจึงเป็นเหตุผลที่คุณอาท่านนี้ออกตามหาดร.นิเวศน์เพื่อขอความช่วยเหลือ โดยจะขอให้ดร.นิเวศน์นั้นทำการจ่ายค่าประกันให้ก่อน และสัญญาว่าจะคืนเงินก้อนนี้ทันที หลังจากที่สามารถถอนเงินออกมาจากระบบได้แล้ว
นั่งรถต่อไปรางน้ำวันนี้ยังไงต้องเจอให้ได้ เราก็เอาให้แน่นะใช่แน่นะพอแน่ใจเราก็เลยกดกิ่งไงนะ เนี่ยคือสมาชิกคุณอาจารย์อะไรเงี้ยนะโอ้ยผมไม่รู้เรื่องเลย ผมไม่ได้ตั้งกลุ่มเกินอะไรทั้งนั้นน่ะอะไรเงี้ยนะก็ปฏิเสธอะไรเงี้ยนะตอนนั้นเราก็ไม่ได้จะไปเก็ตอะไรในเรื่องนี้หรอกแต่เราจะขอความช่วยเหลือว่าเนี่ยที่จะต้องจ่ายค่าปรับเราควรจะจัดการยังไงเราไม่มีทางที่จะไปเสียได้เลยนะผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยเนี่ยไม่รู้มันไปทำกลุ่มเกิมอะไรเงี้ยอาจารย์บอกเนี่ยนะมันหลอกเรียกลวงมันอะไรเงี้ยไอ้พวกสิบแปดมงกุฎอะไรพวกเนี้ย
จากเหตุการณ์วันนั้นนะคะสร้างความสับสนให้กับคุณอาท่านนี้ไม่น้อยเมื่อต้องพบกับความจริงว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องหลอกลวงและดร.นิเวศน์ที่คุยกันอยู่ทุกวันนั้นคือมิจฉาชีพ
ก็เลยมานั่งคิดเออตั้งแต่ตอนเรียนแล้วนะเขาไม่เปิดเผยนะเขารักษาความลับกันสุดฤทธิ์สุดเดชเลยนะ เนี่ยเขาบอกแล้วนะอาจารย์ยังไม่เปิดเผยต่อสาธารณะเลยนะอ๋ออาจารย์อยากจะสร้างตำนานให้โลกนี้จดจำเราก็เลยสรุปแบบนี้ว่าเราโดนหลอกแล้วนะเนี่ย โอ้โหรู้ไปถึงไหนตายแน่เลยโอ้เรานะกวาดให้เขาไปหมดเลยนะแล้วแถมเป็นหนี้อีกตอนนั้นนะเราบอกไปในในไลน์กลุ่มแล้วนะบอกทั้งคุณปยานะเขากำลังซื้อขายหุ้นอะไรกันเนี่ยเราบอกว่ามิจฉาชีพ
สังคมดิจิทัลเนี่ยนะครับทุกอย่างมันไปเร็วมาก เพราะฉะนั้นเงินที่พอหลุดจากบัญชีเราออกไปแล้ว มันก็จะออกไปค่อนข้างเร็ว แล้วก็อาจจะผ่านบัญชีไปหลายขั้นตอนที่เรียกว่าบัญชีม้าเนี่ยนะครับ
ใช้ความที่เราชื่นชมกับอาจารย์เนี่ยมาหลอกเราเราคิดว่าส่วนนั้นมันเป็นอะไรนะประสบการณ์หรือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงอะไรเงี้ยนะก็คิดไปซะอย่างนั้นดีไหม
ท้ายที่สุดแล้วนะคะผู้เสียหายที่เป็นเหยื่อในเคสนี้ไม่สามารถถอนเงินออกจากบัญชีลงทุนนี้ได้แม้แต่เพียงบาทเดียวเพราะเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้นะคะเป็นเพียงกลลวงที่มิจฉาชีพนั้นสร้างเรื่องขึ้นมาโดยสันนิษฐานกันนะคะว่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นนั้นไม่มีการลงทุนจริงเกิดขึ้นเลยโดยมิจฉาชีพนั้นนะคะใช้วิธีล่อเหยื่อด้วยการนำหุ้นจริงมานำเสนอเพื่อให้เราตรวจสอบได้โดยที่เหยื่อหรือผู้เสียหายนั้นไม่รู้ตัวเลยว่าเงินได้ถึงมือมิจฉาชีพตั้งแต่ต้นโดยการโอนเงินผ่านเข้าบัญชีที่ฝ่ายบริการลูกค้านั้นได้แจ้งเอาไว้ซึ่งบัญชีนี้เป็นบัญชีที่ถูกเปิดขึ้นอย่างผิดกฎหมายหรือที่เรียกกันว่าบัญชีม้า
เราก็ควรมีความรับผิดชอบในบัญชีที่เราเปิด เราไม่ควรจะเอาบัญชีเนี้ยที่เป็นชื่อของเรา ไปให้คนอื่นหรือไปขายนะครับ ซึ่งมันจะไปสร้างผลกระทบอื่นๆอีกมากมายว่า เราอาจจะขายได้เงินจำนวนหนึ่งแต่ไปสร้างความเสียหายกับคนอื่นเนี่ยหลักแสนหลักล้าน
กลุ่มคนร้ายเนี่ยมันส่วนใหญ่จะเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาตินะฮะคือเขาจะบริหารอยู่ที่ รอบนอกเราก็จับกลุ่มเยอะแต่เป็นพวกรับจ้างเปิดบัญชีเพราะว่าเป็นกลุ่มเดียว ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ
ในการป้องกันตัวหนึ่งก็คือการที่ดูแลม้าที่อยู่ในระบบคนที่กำลังจะมาเป็นม้าเนี่ยครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีกฎหมายใหม่นะครับพรกมาตรการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมเทคโนโลยีนะครับซึ่งเริ่มใช้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนา สองห้าหกหก ก็คือการรับจ้างเปิดบัญชีเนี่ยแค่รับจ้าง ยังไม่ต้องเอาไปใช้นะ ก็มีโทษจำคุก สาม ปีปรับ สามแสน แล้วปัจจุบันเนี่ยศาลส่วนใหญ่จะลงโทษจำคุกจริงไม่มีการรอการลงโทษ
แก๊งหลอกลวงก็จะมีจิตวิทยาสูงมาก ค่อยๆให้เขาเริ่ม รู้สึกว่าทำง่าย แล้วก็มีที่ปรึกษา มีคนที่รู้เรื่องดี ให้คำแนะนำโดยที่ตัวเองไม่จำเป็นต้องมีความรู้อะไร ซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งซึ่ง ก็ถูกใช้นะครับ ที่จะเข้าไปหลอกลวง นะ พอเขาเริ่มกำไรเขาก็เริ่มเพิ่มเงินไปเรื่อยๆนะ เวลาจะถอนเงินเนี่ยเขาก็จะมีเงื่อนไขมีอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดนะใช้วิธีการเช่นบอกว่าต้องไปจ่ายค่าปรับนู่นนี่อะไรต่างๆ บางทีบางแก๊งขนาดที่เรียกว่าคุณควรจะบริจาคนะ ถ้าได้กำไรเยอะๆ คือทำให้เรารู้สึกว่าเป็นคนดีนะ จิตวิทยาก็สูงมาก คนที่เข้าไปนี่ผมพูดตรงๆนะ หลายคนเนี่ยมีจิตใจที่ดีงาม มีความขยันแข็งแข็งมีอะไรต่างๆ ที่ครบถ้วนเลยนะฮะ
เรื่องนี้ทำให้รู้นะคะว่ามิจฉาชีพนั้นไม่ได้ใช้แค่ระยะเวลาสั้นๆและวิธีตื้นๆที่ทำให้เหยื่อนั้นตายใจโดยมิจฉาชีพนั้นเลือกที่จะใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการสร้างความน่าเชื่อถือและใช้จิตวิทยาในการโน้มน้าวทั้งยังคอยปรับตัวเข้าหาเหยื่อรายใหม่ๆอยู่เสมอและนี่ก็ไม่ใช่เคสเดียวที่ได้รับความเสียหายจากการหลอกลงทุนในลักษณะนี้รวมถึงเหยื่อผู้เสียหายรายนี้ก็ไม่ใช่รายสุดท้ายที่ถูกอ้างชื่อนักลงทุนคนดังเพื่อหลอกลวง
ตัวเราเองเรานั่งอยู่หน้าจอเนี่ยเรายังไม่รู้เราจะซื้ออะไรเลยวันนี้แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะไปแนะนำอะไรคนอื่น
มิจฉาชีพมีต้นทุนน้อยมีความเสี่ยงน้อยบางเคสเขาได้เงินเยอะ
มาร่วมติดตามให้รู้เท่าทันกลลวงของมิจฉาชีพเหล่านี้ในหลากหลายรูปแบบในซีรีส์พิเศษ Investor Parasite ปรสิตนักลงทุนเพื่อให้คุณไม่ตกเป็นเหยื่อของปรสิตเหล่านี้อีกต่อไป